สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับพาพี่น้องมาชมเหรียญ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับสมุทรสงครามปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่น้องครับหายากสภาพแบบนี้นะครับ วันนี้อาจารย์นันก็จะ ใช้กล้องนะครับที่เป็นกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ใส่กับโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพเหมือนเราส่องพระด้วยกัน เอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้ก็คือว่าจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างบางนะพี่น้องครับบางมาก และสิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องดู จะปรากฏลักษณะของ รอยเลื่อยนะครับเพราะว่า จะเลื่อยมือก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าขอบกระบอกเพราะฉะนั้นยังไงนะเราก็จะต้องปรากฏลักษณะรอยเลื่อยแบบนี้เห็นปรากฏนะครับ คือขอบกระบอกเนี่ยเนื่องจากเหรียญค่อนข้างบาง ประกบหน้าประกบหลังเนี่ยครับ ขอบตรงกลางมันบางเพราะฉะนั้นมันก็จะปรากฏเนี่ยลักษณะแบบประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ จะต้องเห็นอยู่มุมใดมุมหนึ่งคือลักษณะขอบเลื่อยด้วยมือโบราณก่อนเข้าขอบกระบอก นะฮะ ความคมนั้นถือว่าคมมากๆถ้าเราดูนี้แล้วก็เป็นห่วงเชื่อมนะฮะเห็นไหมครับเชื่อมโบราณสวยงามนะครับชัดเจนไหมครับ ความคมของอักขระต่างๆจะต้องคมเป็นสัน เป็นสันเป็นตั้งนะครับเป็นสันเป็นตั้ง นะครับองค์พระงดงามพื้นเหรียญเน้นความเก่าต้องได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็ถือว่าโอ้โห เป็นร้อยปีนะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความงดงามสภาพนี้เนี่ย ถือว่าแทบจะพลิกแผ่นดินหาแหละพี่น้องเห็นไหมครับ ความคมของยันอักขระแต่ละตัว คมไหมฮะ คมมากๆนะครับเห็นไหมครับ คมกริบเลยเห็นไหมฮะ เป็นสันเป็นคมนะครับ งดงามมากๆเป็นสันเป็นคมงดงามมากๆนี่ครับ องค์พระงดงาม เห็นไหมฮะ พยายามจะทำมือนิ่งๆให้พี่น้องได้เห็น เห็นถึงความงดงามเห็นถึงความงามของด้านหน้า แล้วเดี๋ยวเราไปด้านหลังอีกนี่ครับ เห็นถึงความงดงาม ของอักขระยันต์แต่ละตัว ว่าสวยขนาดไหนเห็นไหมฮะ ด้านหลังนะครับก็สวยงามมากๆนะครับยันอุนี่โหอุใหญ่นี่เห็นไหมครับ สวยมากๆเนื้อพระนั้นความเก่าได้อายุเห็นไหมครับพอเราลงกล้องลักษณะแบบนี้เห็นชัดๆแบบนี้ จึงทำให้เรารู้ว่าโอ้โหพระองค์นี้นี่ สุดยอดของความสวยจริงๆนะพี่น้องครับ นี่ฮะเห็นไหมครับลักษณะของเนื้อเงินเก่านะครับหายากเนื้อทองแดงว่าหายากกว่าแล้วเนื้อเงินเนี่ยโอ้ย ไม่ต้องบรรยายเลยเนาะพี่น้องครับความหายากความสวยระดับนี้แล้วก็ถือว่า งดงามขั้นเทพแล้วนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ เห็นตัวหนังสือไหม นี่ฮะ สวยงามมากครับสวยงามมากคมกริบ คมมากๆพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่ฮะสวยงามมาก ครับ สวยจริงๆ